สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมมายราบกันเหมือนเดิมนะครับ ทุกๆเย็นนะครับ แบบนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับ ตัวที่น่าสนใจนะครับว่าหน้าเว็บวันนี้เนี่ยมีตัวไหนนะครับที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันที่ลีกแรกนะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นเอ่อหนึ่งทุ่มนะครับเป็นฟุตบอลไชน่าซูเปอร์ลีกนะครับก็เตะกันหนึ่งทุ่มครึ่งซางซุนยาไดนะครับก็ราคาไหลที่ซางซุนยาไดเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นฮาก้านะครับลีกฟินแลนด์เตะสี่ทุ่มครึ่งนะครับที่ราคาให้มา แล้วก็เดนมาร์กซูเปอร์ลีกสองขีดเช่นกันนะครับที่เจ้าบ้านซีเคบอกก็พบกับชอนเดอร์จสเก้นะครับสวีเดนนะครับก็มีเยกาเดนนะครับแล้วก็บอลรองอย่างวัสเบิร์กนะครับที่ให้มา สองขีดเลยสวีเดนก็มีอีกหนึ่งตัวครับก็เป็นออสไกนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับบอลชิลี ก็ดูกันนะครับนี่ไล่ดูกันนะครับ เปิดให้เห็นกันแบบชัดๆนะครับ ก็ราคาที่ให้มานี้คือราคาไหลทั้งหมดนะครับ ที่ขึ้นมาขีด สองขีดนะครับ ดูได้ทุกตัวนะครับ เล่นได้ทุกตัวก็มาวิเคราะห์กันเอานะครับ ใครที่สนใจหน้าเว็บเนี่ยก็สามารถนะครับกด แปดแปด หรือว่าทักมานะครับ ถ้าอยากได้นะครับ ให้ดูกันได้เลยนะครับ ฟรีๆประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับ พร้อมเข้ากลุ่มมีให้กดกันทั้งวันนะครับ บอลสดมีแน่ๆนะครับ ไปดูกันที่ตัวแรกวันนี้นะครับ ไปดูกันที่ตัวราคาไหลก่อนแล้วกันนะครับ เป็นที่ผมไปดูมาก็เป็นบอลสวีเดนคู่เยกาเดนนะครับ จะเปิดบ้านพบกับซิริอุสนะครับ วันนี้เนี่ยทางฝั่งเยกาเดนนะเล่นเป็นเจ้าบ้าน ผลงานก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเยกาเดนเนี่ยห้านัดหลังสุดก็มีสะดุดแพ้ไปหนึ่งนัดส่วนทีมเยือนนะครับสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้านัดหลังสุดก็สามารถเอาชนะได้แค่นัดเดียวนะครับนัดที่ชนะเนี่ยเป็นชนะในบ้านด้วยนะครับส่วนออกมาเยือนนะก็โดนมัดโม่ถล่มไปนัดที่แล้วสี่ประตูต่อศูนย์นัดนี้นะครับยังไงก็ต้องอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านเยกาเดนนะครับเยกาเดนเนี่ยฟอร์มช่วงหลังกลับมาทำได้ดีมากขึ้นนะครับโดยยังไม่แพ้ใครเลยตลอดสี่เกมหลังสุดแล้วก็ที่สำคัญเกมนี้นะครับได้เล่นในบ้านด้วยต้องเน้นนะครับเพื่อคว้าสามแต้มเพื่อขึ้นไปรั้งเป็นรองจ่าฝูงนะครับผมมองว่าเอ่อซิริอุสเนี่ยอยู่ในอาการไม่ค่อยดีนะครับแถมต้องออกมาเยือนดูแล้วรอดยากนะครับคืนนี้เชื่อว่าเยกาเดนนะครับแต้มได้ในบ้านแน่นอนหนึ่งลูกควบมีแน่นอนนะครับรอลูกที่สองเล่นได้วันนี้นะครับเยกาเดนตามราคาไหลนะครับเป็นตัวทีเด็ดราคาไหลตัวแรกทีเด็ดของผมวันนี้นะครับมีเช่นกันเป็นบอลต่อในบ้านเช่นกันนะครับวันนี้ผมมองไปที่บอลต่อในบ้านนะครับฟินแลนด์นะครับเป็นลีกฟินแลนด์ก็เป็นคู่ระหว่างอินเตอร์คูตูนะครับจะพบกับ เอช ไอ เอฟ เค เฮลซิงกิก็อินเตอร์คูตูเนี่ยฟอร์มระยะหลังนะครับก็จะดูแกว่งไปพอสมควรนะครับแต่ตลอดสี่เกมหลังนะครับก็เก็บชัยมาได้แล้วก็ยังมีดีมีดีมีความแข็งแกร่งในบ้านพอตัววันนี้ครับรับมือไม่ยากนะครับสำหรับทีมผู้มาเยือนเนี่ยสถิติแย่ด้วยนะครับไม่เคยบุกไปชนะทางด้านอินเตอร์คูตูได้เลยผมมองว่าเจ้าบ้านนะครับเล่นได้ นะครับวันนี้ต่อในราคาครึ่งลูกอาจจะราคายังไม่มานะครับแต่ผมมองว่าอัตราจ่ายเนี่ยชัดเจนครึ่งลูกมาทางฝั่งอินเตอร์คูตูผลงานดีนะครับในบ้านแข็งแกร่งบวกกับผู้มาเยือนฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับประจวบเหมาะนะครับวันนี้เล่นได้เลยสำหรับตัวทีเด็ดของผมวันนี้นะครับก็คลิปนี้สองตัวเหมือนเดิมนะครับอินเตอร์คูตูเป็นทีเด็ดของผมส่วนทีเด็ดราคาไหลเนี่ยก็มองไปที่เยกาเดนนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ